สวัสดี เป็นเวลานานมากละที่เราไม่ได้ออกไปเที่ยวดูเปรต ขอกันมามากเหลือเกินกับคลิปดูเปรต วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพืชอุดมจังหวัดปทุมธานีอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ใครอยากดูคลิปเปรต ตามเข้าไปดูที่นรกภูมิกันเลย ไปป้าใหม่ ไปลงนรก
นี่คือยมทูต หน้าตาน่ากลัวมาก นี่ดูสิ แต่หน้าคนนี้เหมือนเหม็นกลิ่นอะไรสักอย่าง ส่วนหน้าคนนี้นี่กำลังหัวเราะ <laughs> เราเคยได้ยินมาว่า เปรตนี่ต้องปากเล็กเท่ารูเข็มใช่ไหมนี่เป็นตัวอย่างเนาะ แต่นี่ เจาะห่วงที่จมูกด้วยแล้วก็ ปากเล็กเท่ารูเข็มแล้วก็ ท้องจะป่องนะพระใหม่
ครับผม
และนี่ที่ถือบาตรอยู่นี่ก็คือ กำลังขอส่วนบุญ ทางเข้านรกยังเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเดินลงไป ชั้นใต้ดินตรงนี้มืดเชีย ด้านหน้าก็ มีคนเฝ้านรกอยู่แล้วก็ มีเปรตอยู่หนึ่งตนนะครับ ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวปรับแสงกันนะมันมืด เราไม่ได้เตรียมเหรียญมา
ครับผม
ป้าใหม่มีเหรียญปะ
ไม่มี
นี่ถึงที่พำนักของท่านพญายมละ ยมทูตกำลังรอคอยท่านอยู่ท่านกำลังจะเดินทางไปสู่แดนไกลท่านได้เตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งนี้ไว้แล้วหรือยัง เอาฟ้าใบลองหยอดตู้นี้สิยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า จะมีเพลงนะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยยังใช้ได้อยู่ทุกคน รอเพลง อ้าวมีแต่น้ำเดือด เพลงหายมันจะเป็นเพลงพิภพมัจจุราชเนาะ พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สุวรรณตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ขึ้นสวรรค์
ทำชั่วล่ะ
เสียงแสบ
วันนี้ท่านเจ็บคอหรือเปล่า
ด้านหน้านี่นะครับ น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์เนาะ แล้วก็เนี่ย กำลัง ผู้ที่ลงโทษ คนตกนรกนะครับ อันนี้เป็นบาปดื่มน้ำเมานะครับ อ๋อ รู้แล้ว เขาจะต้องเอาลาวาเดือดปุดๆเนี่ย
ครับผม
ใส่ถังให้ดื่ม ซึ่งถังลาวาน่าจะหายไปแล้วนะครับ นี่เป็นบาปที่ข่มเหงผู้อื่นนะครับ เมื่อตนเป็นใหญ่เป็นโตนะครับ โกง เอาทรัพย์สินคนอื่น นี่ โดน ตู้นี้มีนกอีแร้ง จิกไส้ผู้หญิงใช่ไหมนะ
ครับผม
พระใหม่อ่านที่มันเป็นบาปเกี่ยวกับอะไร อ๋อ โทษของการผิด ลูกผิดเมียคนอื่นเขานะครับ อ่ะพระใหม่ลองหยอดซิตู้นี้จะมีอะไร ขยับเขยื้อนหรือเปล่า โอเค
เอาตังค์คืนมาด้วย
<laughs> ทำบุญทำบุญทำบุญ พังแล้วนะครับ พังแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นบาปจ้างวานฆ่าผู้อื่น ซึ่ง รูปปั้นล้มระเลระนาดเลย โอ้โห <laughs> เขาไม่ได้จัดวางอย่างนี้นะทุกคน แต่มันพังอ่ะ มันล้มอ่ะ ตอนนี้เหลือแต่ ไฟสีสีกับ รูปปั้นที่ชำรุดทรุดโทรมเนาะ หมดเลย เพราะว่า วัดก็ถูกปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิดมา นานนะครับ หวังว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายแล้ว เราจะได้เห็น การทนุบำรุงรักษาที่นี่ขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนคนนี้ทำผิดอะไรป้ายหายไปแล้วนะครับ แต่มีตู้ให้หยอดอยู่ยังลองหยอดที่พ่อใหม่ กลัวตกใจจังไม่ใช่ลุกพรวดขึ้นมานะ ตู้เสียเหรียญค้างทุกคน <laughs> เหรียญค้าง เสียแล้วโอเค เสียเกือบทั้งหมดนะครับทุกคน น่าเสียดายจังเลย โอ้โห อันนี้อย่างหลอนทุกคน อันนี้อย่างหลอน <laughs> อย่างหลอนน่ะพ่อใบ หยอดหน่อย ขอยืดห่างก่อน อย่างหลอนน่ะ เห็นข้างหลังอ่ะ อุ้ย อุ้ย อันนี้ใช้ได้ อันนี้คือบาปอะไรไม่รู้อ่ะ โดนนกแร้งจิกอยู่ ฮะ นี่คือบาปทำเสน่ห์ให้เขาหลงนะ โอ้ยนี่ใช้ได้อยู่ยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่เสียงจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะครับ นี่คือบาปฆ่าสัตว์นะครับ พวกที่ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพจะตกนรกขุมนี้จะต้องทนทุกข์ทรมาน นี่แล้วก็กลายเป็น หัวกลายเป็นสัตว์ที่เราฆ่านะครับนี่คน ข้างหน้านี้น่าจะฆ่าหมูมานะ ตู้นี้พ่อจำได้ว่าบาปฆ่าทำร้ายผู้มีคุณเนี่ยพอหยอดไปแล้ว อีแรงจะผงกหัวจิกไส้อยู่ป้าใหม่ลุย
หยอดไม่ได้
หยอดไม่ได้นะอีแรงก็คงจะเมื่อยคอบ้างเหมือนกัน จิกไส้อยู่ ส่วนตู้นี้ต่อไป
อ้าวกะโหลกหัวหาย
อ้าว หัวกะโหลกหายไปแล้วเหลือแค่นี้ พ่อใหม่
ครับผม
น่าเสียดายเนาะ
ครับ
ที่ ไม่ค่อยมีคนมาก็เลยมันชำรุดทรุดโทรมเกือบหมดเลย
ครับ
จากครั้งแรกที่เรามายังใช้ได้เกือบทุกตู้เลยเนาะ
ครับ
นี่ไม่มีใครเลยไม่มีใครมาเลย ยังเหลือข้างหน้าที่เป็นโครงกระดูกปั่นจักรยานอยู่
ครับผม
ลองไปดูซิว่าใช้ได้ไหม
โอเคไป
นี่มาถึงละ โครงกระดูกปั่นจักรยานกับ ต้นมัคคลีผล
ครับผม
ถ้ามีต้นอย่างนี้ได้จริงๆในชีวิตพ่ออยากปลูกนะ
โอ้โห
จะได้เด็ดมาตัวหนึ่งใช้ซักผ้าตัวหนึ่งใช้ล้างจานนะ
โอเคเลย
สบายเลย ทีนี้มาดูว่า ตู้นี้ยังใช้ได้ไหมพ่อใหม่ จักรยานยัง ติดอยู่ไหม <laughs> ดัดเข้าไปปึ๊บแรงๆโอเค จักรยานพัง ต้องซ่อมละ พอออกจากนรกนะครับด้านนอกก็จะมี รูปปั้นเปรตต่างๆนะครับนี่เปรตปากหมา ปากทิ่มแทงคนอื่นพูดจาทิ่มแทงคนอื่นนะครับ พวกที่ชอบมาด่าเราในไลฟ์สด ระวังระวัง <laughs> แล้วก็เปรตต่างๆนี่ เต็มเลยด้านนอก คุยอะไรกันอยู่อะ
ห้ามไทยสุขภาพนะแบบฝนตกเป็นไงบ้าง
ถ้า
ตากฝน
<laughs> เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ก็มีให้ดูเท่านี้ที่วัดพืชอุดมในตอนนี้เนาะ
ครับผม
เพราะหลายอย่างก็ผุพังกันไปละ
ครับ
ก็ถ้าโควิดดีขึ้น ก็ทุกคนก็มาเที่ยววัดพืชอุดมกันหน่อย
ครับ
ร่วมกันทำบุญนะครับ จะได้มีนรกให้เด็กๆรุ่นหลังได้ดูกันต่อไป
ครับ
คลิปนี้พวกเราไปแล้วนะ มาตามสัญญาแล้วนะ
ครับผม
ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ